สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า
ยิ่งโต พี่จะสู้น้องไม่ได้แล้ว
อย่าจี้สิซอยจี้สิซอยจี้สิซอยนะ นี่ ไอแพนจี้ซอย จี้ซอยแพนเองนี่นะนี่นะ ซอยแล้ว ซอยแล้วสูมันไม่ไหววะ ไอแพนซอยจี้ได้สูไม่ไหว
ไอ้ก็สู้มันบ่ไหวคือกันนี่ไอ้เมื่อยอะไรเนี่ยนี่ มันคือพลังหลายเถอะ
นี่นี่จี้จะคาบหางมันไอแพนคาบหัวเลย แพนคาบหัวมัน จี้จะคาบหาง อย่ามาทำหมูนะคะหมูสู้ตายนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะยิ่งโตโม่จะยิ่งพลังเยอะนะคะจะอ้วนเป็นหมูนะคะทีเนี้ยนะคะ จะอ้วนเป็นหมูนะคะ
เด็กหญิงซูโม่น้ำหนักเยอะกว่าพี่แผนแล้วนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วมั้งเนี่ย เอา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 อืมเอาอืมใจเย็น
ใจเย็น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 โมใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ๆเออ มันพลังหลายสู่บ่ไหวดอกสองตัวนะเอามันบ่อยู่ดอกแม่
อย่าเด้นี่นี่นี่เฮ้ย มวยเลยนี่ มวยแล้ว
โอ๊ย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 ลบ
หลีกลบหลีกลบหลีกลบหลีกอืมต้องกัดหางมันกัดหางมัน กัดหางมัน
ไอ้จิโร่มันทางหน้า ที่กระทั่งหลังเลย
โอ้ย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 มัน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 มากัดเหนียงแล้วมันมากัดเหนียงแล้วอย่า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  อย่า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  โอ้ แบตบ่หมดบ่แบตบ่หมดบ่
แบตบ่หมดจักเทื่อ เอาอืม
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วไอ้เมื่อยแล้ว เล่นใกล้แผ่นเลย พอแล้วพอแล้ว นี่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 ไอจะลอยหลังนี่นี่พอได้แล้วโม โมซาแล้วโมซาได้แล้ว พอพอพอ เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเศร้าเศร้า อืมบ่เศร้าบ่บ่เศร้าบ่บ่เศร้าบ่บ่เศร้าดิเจอได้ นี่ บ่เศร้าจะเจอได้
โอ้ย
จีโมโหเลยจีโมโหเลยไอโมโหเลยโมไอโมโหเลยนี่
พอได้แล้ว พอแล้ว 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 พอแล้วครับ ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบายวุ่นวายละ